งามบ่พี่น้อง เนี่ย งามบ่ ลงกระถาง มื้อปลูกน่ะอัดไว้อยู่ อัดไว้อยู่จ้า บาดนี้ก็เลยลบถิ่ม <laughs> ใบมันงามเนาะ สวยสวย เออ บ่ ปลูกไว้ซื่อๆ ปลูกไว้ถ้าเบิ่ง ว่ามันใบมันสวย ซุมื้อนี้ไม้ตระกูลด่างมันมีราคาเนาะ เลยโทรไปถามหมู่เขาว่า แพงบ่สูว่าซั่น ว่าสิให้แม่ใหญ่ลาวไปขายหน้าบ้าน <laughs> ต้นละ 700 แล้วว่าซั่น โอ้ย บ่ แต่รวยเนาะ เออ งามอีหลีเด้ เนี่ย งามงามพี่น้อง งาม อันกระถางน้อยๆ น่ะก็งาม ติดแล้ว มันปลูกมื้อเดียวมันก็ติด แม่น เออ ปลูกมื้อเดียวก็ติด ที่แรกบ่หดฮอดน้ำเด้ มันขึ้น เออ งามบ่ งามเนาะ เพราะว่าเห็นนั่น เขาเจ้าเอามาซื้อมาน่ะ แพงๆ คือหยังล่ะ ไม้ตระกูลด่างนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตกัน ต้นกล้วย ต้นกล้วยด่างอะแหม เออ งามดีอยู่ว่ะ กูว่า เนาะ เฮาก็ว่าซั่นล่ะ เฮาเห็นใบมันด่าง เฮาก็เลยเอาลงกระป๋องของอันเจ้าของบ้านเพิ่นนี่ล่ะ เออ เออ เนี่ย งามดี ก็เลยโทรไปถามอันหมู่อันที่อยู่ สน. จบดี งามงาม เข้าใจ อยากได้ก็มาเอาติล่ะ มึงสิเอาซั่นบ่ <laughs> เอาจั่งใด ของเพิ่น เฮาปลูกไว้ซื่อๆ มันบ่แม่นของเฮา เออ ของเพิ่น เฮาเห็นเฮาก็เลยเอามาส่วนมาใส่กระป๋องไว้ จ้า จ้า